ปกติไหมวันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เออ ต้องถามอย่างนี้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นใจเย็นนั่งคุยกันก่อน นั่งคุยกันก่อน คือพี่เนี่ยมาจะเล่นเกมปกติเลย แล้วกูก็ต่อคิวเข้าแฟมอยู่ปกตินะครับผม เออ เมื่อวานก็นอน เมื่อวานก็นอน เรียกว่าเกือบบ่ายอะเมื่อวานเล่นเดียโบเกือบบ่ายกับพี่เอสนะ นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับโอ้แป๊บนึงนะพี่ปักพี่ปักดาวไม่ทันเลยอะ ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น วันนี้ก็คงไม่ต้องให้พูดว่าให้กดหัวใจครบพัน stream ถึงเช้าใช่ไหมพี่มองว่า <laughs> น่าจะเกิน <laughs> น่าจะเกินนะครับ เออ โอ้ปวดหัว มันเกิดเรื่องอะไรอีกมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก เออใจเย็นคือต้องบอกก่อนนะว่า พี่อะถ้าพูดถ้าพูดตรงๆอะไปดูในไทม์ไลน์หรือว่าอะไรอันนี้ส่วนตัวของพี่นะพี่อะไม่ได้รู้เรื่อง ว่าคุยอะไรกันบ้างใครคุยอะไรกันและใครเป็นดราม่าอะไรกันพี่ก็บอกไปแล้วว่า พี่บอกตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าใครเป็นดราม่าอะไรกันใครเสียหายใครใครไม่เสียหายแต่ถ้าใครเสียหายอะ โดนจู่โจมทำให้เสียหายด้วยคำพูดหรือว่าอะไรมันก็ฟ้องร้องได้ก็เป็นในเรื่องของชั้นศาลถ้าไม่พอใจหรือว่าอะไรก็ไปฟ้องร้องกัน ถ้าอันนี้พี่อธิบายในในมุมที่พี่ยังไม่รู้นะพี่ก็ไม่ได้ดูพี่ก็บอกแล้วไงหลังจากที่เกิดเรื่องต่างๆมากมายอ่ะพี่เรียกได้ว่าตัวเองเนี่ยแทบจะแบบ anti-social ไปไปโดยปริยายอ่ะ เนี่ยวันนี้ครับ วันนี้นะ วันนี้วันนี้ ยายคุณยายเพิ่งเข้าโรงพยาบาล ก็ยังไม่ได้คุยกับยายเลยโทรกันไปโทรกันมาก็ไม่รู้ว่าเขาโทรมาก็ตัวเองไปปิดการแจ้งเตือนไว้มันเลยไม่ได้ไม่รู้เลยว่าใครโทรมาบ้างอะไรเงี้ย เข้าใจปะ ส่วนเรื่องส่วนเรื่องของส่วนเรื่องของแจ็คที่นี่ที่เห็นนะครับว่าให้ไปตามหรือว่าอะไรอ่ะพี่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับน้องมันเนาะ เอาตรงๆนะ กูไม่ใช่แบบว่าสามารถที่จะแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยแจ็คน้องชายมานี่เลยมึงไอ้สัตว์ทำเรื่องเหี้ยอะไรไว้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำไม่ได้ นะครับ ทำไม่ได้ อีกแล้วลุกอีกแล้วพี่ทำไม่ได้ นะครับ ไม่ใช่แบบเปิดประตูไปหรือว่าโทรศัพท์ไปจะเจอมีแจ็ครับสายไม่ใช่ มึงผิดแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โหแต่ละคนนี้แบบ ต้องได้คำตอบนะเดี๋ยวนั้นต้องได้เดี๋ยวนี้มึงคิดว่ากูเป็นใครเนี่ยครับน้อง เออ ปวดหัว นะครับ ปวดหัว ไม่ใช่ <laughs> บอกไปแล้วเขาพูดอยู่ก็แต่แต่อย่างที่บอกพี่เข้าใจอารมณ์แต่ละคนมันพลุ้งพล่านแล้วแล้วหลายอย่างก็อยากได้คำตอบหลายๆฝ่ายอยากได้คำตอบนู่นนี่นั่นแต่พี่ก็ต้องบอกกับตรงนี้เลยว่า พี่ ไม่สามารถติดต่อมันได้นะครับเอาให้ตรงให้เคลียร์ตรงประเด็นพูดให้ฉะฉาน ไม่สามารถติดต่อให้เขามาคุยกันหรือว่าอะไรได้ ซึ่งดราม่ากูยังไม่รู้เลยมันพูดอะไรไปบ้างอะเอาไว้ง่ายๆกูจะไปติดต่อไม่ใช่กูมันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับพี่ เองต้องเข้าใจตรงนี้ต้องใช้คำว่าเข้าใจนะไม่ใช่คำว่ากูไม่สนไม่สนว่ามึงจะเป็นอะไรแต่มึงต้องไปตามไม่ใช่นะ จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ในกรณีเรื่อง พี เอส กูยังไม่ได้ตามยังไม่ได้คุยกับเขาเลยคิดดู แล้วกูจะไปคุยกับใครวันๆกูคุยกับตัวเองเนี่ยกูโดนลากเราเดียโบยันเช้าทุกวันเนี่ย เออเนี่ยยังมีคนให้ออกจาก เอ เค อยู่เลยเนี่ยเออ เออปวดหัว ย้ำอีกครั้งนะครับไม่สามารถติดต่อให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทางไหนหรือว่าอะไรต้องบอกกันนี้ก่อนว่าอัว ต้องต้องแยกให้ได้ก่อนนะว่าอัวไม่สามารถที่จะติดต่อชีวิตส่วนตัวของใครได้ นะครับโอเคไหม ยกเว้นเขาจะติดต่ออัวมาเองโอเคปะ อัวถึงจะคุยแต่แล้วเขาไม่ได้ติดต่อแล้วอัวไม่ติดต่ออัวไม่อัวไม่ไม่ทำใช้ว่าอัวไม่เคยทำดีกว่าใช้ว่าไม่เคยทำ นะ เออ นะครับแต่ก็ถ้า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 จะลำลำได้แต่ให้พอเหมาะพอควรอย่าให้มีคำหยาบถึงขั้นที่แบบว่า ด่าทอใครให้เสียหายถึงขั้นด่าพ่อแม่บุคคลที่นู่นนี่นั่นโอเคไหมใช้คำพูดแซะได้แซะได้ไหมแซะได้ก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่ามันแซะกันตั้งนานแล้วจริงไหมมันแซะกันมาตั้งนานแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้สติ ก่อนจะพิมพ์อะไรคิดสักนิดหนึ่งนะครับ นะวอนนิดหนึ่ง นะครับผมถึงแม้มันจะมันจะเกินโควต้าในการห้ามปรามแล้วก็เถอะนะคือต้องบอกก่อนว่าพี่ขึ้นมานะพี่จะมาเล่นเกมนะครับพี่มีอะไรต้องทำ แล้วพี่มีเดียโบยต้องเล่นแค่นั้นจุดประสงค์มีแค่นั้นไม่ได้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาเสพดราม่าหรืออะไร นะครับ เออ อย่างที่พี่บอกไปวิธีแก้ปัญหามันมีฟ้องร้องได้ฟ้องร้องเลยใครอยากไปทำตามทางกฎหมายฟ้องร้องได้เลยขึ้นทรงขึ้นศาลกันได้เลย ใครพูดผิดรวมถึงตัวพี่เองด้วยนะถ้าพี่พูด ตัวพี่นะถ้าพี่พูดอะไรแล้วมันทำให้เกิดฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเสียหายหรือว่าไม่พอใจในเรื่องคำพูดก็ไปฟ้องร้องได้นะครับตัวพี่นะถึงตัวพี่นะแต่ตัวพี่พี่มั่นใจว่า พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันรู้สึกว่ามันจะเสียหายหรือว่าอะไรนะ ตัวพี่เองอะนะเพราะว่า อย่างเรื่องเมื่อวานเรื่องเรื่องไปพี่ก็ปกติบอกกับน้องมันปกติ นะเพราะว่าน้องมันก็น่ารักคนหนึ่งน้องมันก็น่ารักคนหนึ่งพี่ก็บอกกับมันปกติ ไม่ได้มี ท่าทีที่ว่าแบบเออ จะไปว่าน้องมันเข้าใจไหม แก๊งเดียวกันแต่ติดต่อกันไม่ได้ มัน กูจะพูดยังไงเดีย แก๊งเดียวกันติดต่อกันไม่ได้ มันก็เป็นคำถามหนึ่งนะที่มันจะมองว่าตลกไหมก็ตลกอะ จำเป็นไหมที่แก๊งหนึ่งอะพี่ต้องมีเบอร์ทุกๆคนอะจำเป็นไหม เอาเอาพี่ถามจริงๆจำเป็นไหมเบอร์โทรศัพท์พี่ยังไม่มีเลย มึงจำเป็นไหม เอานี้เอาตรงๆง่ายๆจำเป็นไหมจำเป็นที่พี่ต้องติดต่ออะไร โอ ซี ไหมตอนนั้นที่พี่เข้าเกมมาพี่ก็เจอมันตลอด จำเป็นไหม นั่นมันเป็นความคิดมันมันอย่างที่บอกอะครับมัน มันต้องกั่นนิดนึงมันต้องกั่นนิดนึงมันต้องมันไม่ใช่ว่าคุณใช้ชีวิตของคุณมามาตัดสินชีวิตของวัวนะ เพราะว่าชีวิตเราไม่เหมือนกันถูกต้องไหมล่ะถูกต้องไหมถ้าวัวบอกว่าติดต่อได้ก็คือได้วัวก็จะติดต่อให้แต่ถ้าวัวบอกว่าติดต่อไม่ได้เนี่ยจำเป็นที่วัวต้องมีเหตุผลอะไรไหมที่ต้องมารองรับตรงนี้ถ้ามันก็มันติดต่อไม่ได้อะจะให้ทำยังไงอะ จะให้ กูเอาตรงๆนะบ้านมันยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนอะ จำเป็นไหมทุกครั้งอะ ฮะ พี่ถามหน่อยจำเป็นไหม และทำไมถึงขั้นต้องใส่อารมณ์ใส่รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะเป็นอะไรเป็นอะไรขนาดนั้นฮะก็บอกก็พูดก็พูดด้วยด้วยดีๆไม่มีคำหยาบนะ เข้าใจไหม ฮะ เฮ้ย เออ เข้าใจไหมครับพี่ไม่ได้อะไรพี่ไม่ได้ไม่ได้ติดใจถือโทษโกรธนะ ไม่ถือโทษแต่แต่ถามแค่คนสงสัยว่าทำไมต้องมาอารมณ์เสียใส่กันทั้งที่ ก็พูดไปอยู่เนี่ยอธิบายมาอยู่เนี่ยว่าถ้าติดต่อได้ก็ติดต่อให้แล้วแต่มันติดต่อไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับก็ปกติมาเพื่อเล่นเกม ก็บอกอยู่มาเล่นเกม แล้วก็จะมาจัดรายการวิทยุซึ่งมันก็ จัดรายการวิทยุไม่ได้แล้วด้วยสามทุ่มงั้นก็ยกยอดไปตอนอ่าเที่ยงคืนแล้วกัน รายการอาจารย์ตี๋วีระนะครับใครอยากปรึกษาอันเนี้ยมีประเด็นร้อนฉาวขึ้นมาเนี่ยอยากปรึกษาคิดว่าแบบเสียงของคุณน่ะจะมีความหมายน่ะก็รอเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวจะมีจัดรายการวิทยุนะครับผม เออ นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะครับ นะฮะใครมาจากทางไหนหรือว่ามาจากอะไรถ้ามันได้คำตอบไม่ตรงใจก็กราบขออภัยด้วยขอโทษด้วยนะครับ กราบขออภัยด้วยแต่จุดประสงค์ที่มาเนี่ยเนี่ยดูสิยังต่อคิวอยู่เลยเนี่ยมาเขาไม่ได้เปิดอะไรเนี่ย ต่อคิวเนี่ยพอยต์ก็ไม่มีสิบสองคิว ยังไม่ได้เข้าแล้วไม่รู้ว่าจะได้เข้าชาติไหน นะครับติดคิวก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ เฮ้ย เอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ เมื่อวานพีเอสก็พูดให้ให้ไปแล้วนะว่าขนาดเรื่องพีเอสเองเนี่ย พี่ยังไม่คุยยังไม่อะไรเลยนะ ฝ่ายเขาต้องโทรมาเขาเขาก็โทรไอ้นี่มาโทรทางโซเชียลมาเขาไม่ได้โทรแบบเป็นเบอร์มานะ อืม อ่ะทำไมไงได้คำตอบได้คำตอบแล้วเป็นไงรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจไหม ถ้าไม่พอใจก็กราบขออภัยนะครับไม่รู้จะทำยังไงให้พอใจดีไม่ใช่ว่าก็อย่างเหมือนเดิมว่าโอไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับไอ้แจ็คแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินออกไปแล้วก็เรียกแจ็คกี้แล้วให้มันนั่งตรงนี้แล้วก็มาอธิบายต่างๆมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี นะครับเออ เฮ้ย ขออภัยนะครับขออภัยขออภัยแต่ที่บอกว่ามันมีวิธีแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว ใครพูดอะไรใครทำอะไรไว้ เขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำถูกต้องไหมทุกคนรวมถึงตัวพี่เองถ้าพี่ว่าร้ายใครพี่ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของพี่เองถูกต้องไหม มันมีวิธีอยู่แล้วครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนถูกกล่าวร้ายไม่พอใจยังไม่พอใจมันก็สามารถฟ้องศาลได้ถูกต้องไหมฮะข้อหาหมิ่นประมาทหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป จ้างทนงจ้างทนายก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับถูกต้องไหมอันนี้ถูกต้องไหม ตอบผมถามว่าถูกต้องไหมอย่าเดี๋ยวอาจารย์วีตีเข้าสิงแล้วนะเออ ดังนั้นนะครับ ก็ให้มันเป็นในเรื่องของกฎหมายหรือว่าให้มันเป็นเรื่องของ อ่า ความถูกต้องไปละกันส่วนตัวพี่เองพี่ก็ยึดถือความถูกต้องอยู่เสมอ นะครับ แล้วก็มีเหตุผลรองรับอยู่เสมอไม่ทำอะไรโดยที่ อ่าไม่ได้คิด ไม่กลั่นกรองมาก่อนแล้วออกจากปากไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ เออ <coughs> ใช่ไหมฮะใช่ไหม ส่วนคนที่ก็ยังอารมณ์เสียอยู่แล้วก็ยังต้องการที่จะคำตอบให้ได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ รอรอแล้วกันส่วนตัวพี่เองก็รอรอเจ้าตัวที่อ่าพูดรอน้องแจ็คหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาออกมาพูดแล้วกันนะครับแล้วก็ขอคำตอบจากเขาโดยตรงดีกว่าที่จะมาขอคำตอบจากคนอื่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการที่ จะเรียกคำจะเรียกให้ว่าคนอื่นไม่รู้นะแต่ตัวพี่ตัวพี่ยังไม่ได้อึดอัดหรือว่าอะไรหรอกแต่คนอื่นพี่ไม่รู้ว่าเขามีวิธีการรองรับเรื่องพวกนี้อย่างไงแต่ตัวพี่มีวิธีการรองรับของพี่นะครับและพี่ก็รู้สึกว่ามันอธิบายกันได้ของพวกนี้ถ้าเราเป็นคน ที่ มีสติสัมปชัญญะสัมปชัญญะสัมปชัญญะครบถ้วน นะครับเราก็จะคุยกันรู้เรื่อง ส่วนคนที่มีอารมณ์เหนือกว่า ไอ้นี่แล้วก็ยังน่าจะรอให้เย็นก่อนดีกว่าแล้วค่อยคุย นะครับ เข้าเมืองไม่ได้ เข้าเมืองไม่ได้ครับเข้าเมืองไม่ได้ เข้าเมืองไม่ได้ พี่เข้าเมืองไม่ได้ พี่เข้าเมืองไม่ได้ พี่พยายามอยู่ ตอนนี้อยู่คิวแปดละ อยู่คิวแปดละ อย่างที่บอกสั่งไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้ายิ่งสั่งพี่ก็ยิ่งไม่ทำ ถ้ายิ่งสั่งก็ไม่ทำ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็น ไม่ใช่ว่า เอ้ยไอติทำไมมันเพิ่งมาทำตัวอะไรแบบนี้วะไม่ใช่นะครับ พี่เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ใครสั่งอะไรมาพี่จะทำตรงข้ามหมด เพราะว่าพี่ไม่ชอบสั่งนะครับ ให้รับชม น้องๆต้องรับชม แต่เพราะพี่ก็คือพี่ พี่จะไปทำตามน้องๆงั้นก็น้องๆก็ไม่ต้องนั่ง stream แทนพี่ ถูกต้องไหมถูกต้องไหม ถ้าอยากให้น้องๆทำตามพี่น้องๆก็มานั่ง stream แทนพี่ แล้วพี่จะไปนั่งดูน้องเล่น แล้วพี่พิมพ์บ้าง <laughs> โอเคไหมเออ น้ำมูกไหลพูดนานเลยน้ำมูกไหลฟังเพลงไปก่อนนะครับ
กันฉันคง